พูดคุยกันเรื่องสังฆกรรม ก็ไม่ได้พูดลักษณะว่า เชิงสอนและตักเตือนแต่ว่าเป็นการถ่ายทอด ซึ่งสิ่งที่ดีให้กันและกันซึ่งในหมู่คณะที่ร่วมสังฆกรรมประชุมสังฆกรรมประชุมปฏิโมกข์ฟังปฏิโมกข์เนี่ย เป็นเรื่องที่ อีกเส้นทางหนึ่งอีกเหตุผลอีกฐานสำคัญหนึ่งที่จะทำให้ศาสนาเนี่ยคงอยู่และมีอายุยืนยาว คือเรื่องสังฆกรรม เฉพาะโดยปฏิโมกข์เนี่ยนะ ในหลักสูตรที่เราเรียนอยู่หนึ่งรูปควรทำอย่างไรอยู่สองรูปควรทำอย่างไรอยู่สามรูปควรทำอย่างไรอยู่สี่รูปควร ประชุมปฏิโมกข์ได้เป็นองค์สงฆ์ประชุมสังฆกรรมอย่างไรได้เนี่ยเขามีบอกไว้หมดมันอยู่ในธรรมโทธรรมเอก ธรรมตรีนี่ก็เป็นแต่เพียงว่าปูพื้นฐานเพื่อให้เราเดินบันไดขั้นต่อไปว่า วินัยในพุทธศาสนาที่บัญญัติไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง อะไร ในธรรมตรีก็พูดถึงเรื่องอะไรเขาเน้นเรื่องอะไรธรรมโทเขาพูดถึงเรื่องอะไรเน้นเรื่องอะไรเขามีบอกไว้หมด แต่ว่าเวลาของเราก็มีเยอะอยู่นะแต่พวกเราไม่ค่อยเข้าไปค้นคว้าเข้าไป จดจำเรามาพูดถึงเรื่องปฏิโมกข์ก่อนถ้าพูดเรื่องสังฆกรรมมันก็มีหลายอย่างนะ มีหลายอย่างตั้งแต่เรื่องอุปโลกนกรรมเรื่อง บวชพระเรื่องปริวาสเรื่องปฏิโมกข์เรื่องสวดกฐิน ล้วนแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมทั้งนั้นเลย ที่ต้องอาศัยสงฆ์ รูปเดียวก็ทำไม่ได้ กฐินเนี่ยถึงจะอยู่บางวัดเขาอยู่รูปเดียวก็รับแต่ก็อาศัยพระสี่รูปห้ารูปไปสวดให้มันเดิมไปอุปโลกไปประกาศให้มันเดิม อุปโลกคือการประกาศ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราจะทำอะไร เอามาพูดถึงเรื่องสังฆกรรมประเภทปฏิโมกข์ก่อน ถ้าหนึ่งรูปถึงวันอุโบสถเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปปฏิโมกข์ที่ไหนใช่ไหมล่ะเขาบอกว่าให้บริสุทธิ์ กล่าวคำบริสุทธิ์เอา คำบริสุทธิ์นี่ ใช่ไหมอาจารย์เก่งใช่เนาะ
ใช่ครับผม
หนึ่งรูป
บริสุทธิ์
สองรูปก็เป็น ภาวนาต่อกันใช่ไหม
ครับ
สามรูปก็คืออธิษฐานอุโบสถ สี่ขึ้นไปก็ต้องสวด แต่ในขณะที่เราประชุมปฏิโมกข์เนี่ย ในสมมติในวัดท่าด้วงมีอยู่9รูป10รูปเนี่ย เกิดไม่มีพระที่อื่นมาร่วมเลย เกิดมีอยู่10รูปเท่านั้นที่มาเกิด10รูปเนี่ยมีรูปหนึ่งไม่ยอมมาอย่างเงี้ย ป่วยก็ไม่ป่วยหรอกแล้วก็อาพาธอะไรก็ไม่มีเหตุแต่ว่าเกิดมีความรู้สึกว่าไม่อยากมาเฉยๆอันนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ มันจะทำให้ความไม่สมบูรณ์ทำให้ มลทินทำให้ ความบกพร่องความขัดข้องนี่เกิดขึ้นทันที บ่อยๆเข้า ครั้งแรกนี่ก็พอเหมือนก็อยู่ในหลักอนุโลมกันได้อยู่แต่มันก็เสียถึงผู้สวดเสียถึงกรรมของสงฆ์ทำให้ไม่บริสุทธิ์ ไม่ได้เลย เกี่ยวกับปาฏิโมกข์นะแต่ก่อนที่ถ้าป่วยจริงๆเนี่ยมัน มีพระวินัยบัญญัติอนุโลมให้อยู่ ด้วยการบอก คำ เขาเรียกว่าคำ ฉันทะ บอกฉันทะ แต่ว่าสมมติว่าพระวัดท่าด้วงพระกอป่วยก็ถามกันพระกอป่วย ผมจะส่งให้พระรูปใดรูปหนึ่งเนี่ยไปรับฉันทะมาหรือผมไปเองก็ได้ แล้วก็มารับเอาฉันทะนั้นมาประกาศที่สงฆ์อีกทีหนึ่ง พอรู้ว่าฉันทะนั้นคือจุด หมายเหตุผลคืออะไรเนี่ยป่วยหรือเป็นอะไรเนี่ย เราก็จะรับฉันทะมาประกาศที่สงฆ์นั้นรับรู้ แล้วก็ ถึงจะประชุมปฏิโมกข์นะ และปฏิโมกข์ก็ไม่มีมลทินไม่มีความบกพร่องไม่มีความขัดข้องคือไม่เสียหายแหละสรุป ไม่เสียหายในสังฆกรรมในกรรมของสงฆ์ อันนี้ไม่ได้นะพระเราต้อง สำเนียกไว้ต้องเน้นเอาไว้ว่าถ้าเราอยู่ในวัดเดียวกันเนี่ย ถึงว่า มีความศรัทธาเรื่องพรหมจรรย์ตัวเองอ่ะ ถึงเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องหอบหิ้วสังขารตัวเองมา เว้นแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ให้มอบฉันทะกันเราก็จะส่งพระภิกษุรูปหนึ่งไปรับฉันทะมาประกาศแก่สงฆ์ ประกาศฉันทะนั้นแก่หมู่สงฆ์อีกทีหนึ่ง นี่คือเรื่องวินัยบัญญัตินะไม่ใช่คำกฎระเบียบ ที่ใดที่หนึ่งครูบาอาจารย์สำนักใดสำนักหนึ่งบัญญัติเถรสมาคมบัญญัตินะเป็นพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้ามาโดยตรงเลยนะ เราจะไป เอานิสัยส่วนตัวเนี่ยไป ปีนเกลียวไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าก็เมตตาเราสุดๆเลยนะว่าถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยให้มอบฉันทะกันและรับฉันทะมอบฉันทะประกาศฉันทะให้กัน แบบนี้ ถ้าใครไม่เป็นอะไรคืออย่าไปทำลายสังฆกรรมตัวนี้ให้หมู่คณะก็เสียหายนะเขาฝากไว้พระวัดท่าด้วงก็ดีพระวัดไหนก็ดีที่มาเนี่ย ก็ให้เข้าใจเรื่องปฏิโมกข์เรื่องสังฆกรรมนี้ไว้อย่างนี้ แต่หากแม้ว่า ภิกษุ ที่ไม่สามารถจะมาทันพระวัดท่าด้วงนี่แหละแต่เราก็รอกันได้ ทุกวันเนี่ยมันก็สะดวกอยู่แล้วโทรศัพท์โทรถามโทรบอก รอผมแป๊บนึงนะผมถึงตรงนั้นตรงนี้แหละแต่ก็มันจำเป็นไม่ได้มาจริงๆก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมาไม่ทันน่ะติดธุระประชุมอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้มาเลยมาไม่ทันเลย แต่พระอยู่ที่วัดก็ประชุมปฏิโมกข์กันไปแต่ก็แจ้งกันเหมือนเดิมเพราะอันนี้เป็นกิจที่มันฉุกละหุกฉุกเฉินก็ต้องแจ้งกันเหมือนเดิมว่ามาไม่ทันมาไม่ได้ไม่ได้ประชุมปฏิโมกข์ อันนี้ประการหนึ่ง แต่ถ้า อีกวิธีหนึ่งเหตุที่จะต้องสวดปฏิโมกข์ย่อ สวดย่อได้แต่ต้องมีเหตุผลถึง6ประการ ถ้าไม่มีเหตุผลถึง6ประการนี้ก็ห้ามสวดย่ออีก คือพระราชาผมก็จำได้ไม่หมดต้องขออภัยพระราชาเสด็จมาไฟไหม้ผีเข้าภิกษุเกิดอาพาธหรือเป็นอะไรอย่างหนักหรือเป็นน้ำหลากไหลหลากเหตุทุกขภัยเพศภัยวาตภัยเกิดขึ้นมันไม่สามารถจะสวดได้ก็สวดย่อได้
มีสัตว์ร้ายด้วย
สัตว์ร้ายเสือเหลืองเสืออะไรเข้ามาเนี่ยมีเหตุภัย5อย่าง6อย่างเนี่ยผมก็จำได้ไม่หมดเข้ามาอย่างเงี้ยสวดย่อได้
สัตว์ร้าย ครับมีสัตว์ร้าย ครับ
ที่นี้เขาก็บอกใช่ไหมเจนนี่เจนกบ
ครับ
สวดย่อนี่คือจากอะไรไปสวดอะไรเนี่ยเขามีบอกไว้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่เราจะกำหนดครับถ้าสวดส่วนมากก็จะไปสวดจบแค่นิสกีครับ
ย่อใช่ไหมกับเหตุการณ์
ครับย่อ
5-6 อย่างเนี่ย
ครับ
ที่เกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถ้าจะย่อลงมาอีกก็ถึงไอ อนิยตครับ ถึงอนิยต
ก็คล้ายเขามีบอกตัวอย่างไว้แต่ผมก็จำไม่ได้เลย
บางที่ก็สังฆาทิเสสก็พอถ้า
มี
ชุดจริงๆครับ
และอยู่กับเหตุการณ์
แล้วแต่เหตุการณ์ครับ
แล้วแต่เหตุการณ์ อันนี้เขามีบอกตัวอย่างไว้ใน เรื่องการสวดปาฏิโมกข์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การสวดช่วยกันสวด ต่อกัน อย่างไหนได้อย่างไหนไม่ได้เขาก็มีบอกเหมือนกันเวทำโทนี่แหละนะถ้าผมจะไม่ผิดอยู่ข้อเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ละ ส่วนผมเนี่ยอยากสวดแต่ผมสวดเปล่าๆไม่ได้ผมดูหนังสือ ผมสวดไปจบตรงนิสกิยปาจิตตี พอแล้วหรือว่าผมสวดเปล่าๆผมสวดถึงนิสกิยปาจิตตี ทีนี้เกิดให้อาจารย์มี่สวดต่อจากผมช่วยผมหน่อยเกิดอาจารย์มี่เอาหนังสือมาสวดต่ออันนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องปากเปล่าต่อปากเปล่าต่อก็ได้
ครับ
หนังสือต่อหนังสือต่อก็ได้ถ้าผมสวดถึงนี้ถึงนี้เอาอาจารย์มี่สวดต่อจากผมเอาหนังสือมาเปิดอย่างนี้ต่อกันได้ผมเปิดหนังสืออ่านผมเปิดหนังสือสวดแต่ผมสวดไปถึงแค่ตรงนี้อาจารย์มี่สวดปากเปล่าจากตรงนี้อันนี้ก็ไม่ได้ ต้องปากเปล่าต่อปากเปล่า
ต้องการหนังสือครับ
ถ้ากลางหนังสือต่อหนังสือปากเปล่าต่อปากเปล่าอย่างนี้ต่อกันได้ อันนี้นี่คือปฏิโมกข์และอีกอย่างหนึ่งว่าเหมือนเราในสวดกันไปได้ประมาณสักพักแล้วเกิดอาการตุกะข้างนอกนี่จะมาปฏิโมกข์ด้วยเนี่ยมาไม่ทันเกิดเข้ามารออยู่ข้างนอกเขาบอกว่าถ้าจำนวนมากกว่าจำนวนน้อยกว่า
มาได้เข้าได้แต่ต้องบอกบริสุทธิ์ครับ
ใช่คือต้องให้เขาบริสุทธิ์ก่อนบริสุทธิ์บริสุทธิ์ก่อน
ครับ
แต่ว่า พระที่มาเยอะเยอะกว่าที่พระประชุมปฏิโมกข์เนี่ย เขามาแล้วเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมถ้าเยอะกว่า
เริ่มใหม่ ครับ
ถ้ามาน้อยกว่าเราสอดต่อไปเลยแต่ให้บริสุทธิ์กันก่อน
ครับ ครับ
นี่คือเหตุการณ์ของปฏิโมกข์และการปฏิบัติต่อสังฆกรรมปฏิโมกข์ อย่างหนึ่ง ถ้าว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ไม่ได้บอกฉันทะกันเลยเนี่ยไม่ยอมมาเลยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วบางที่เขาไม่สวดเลยนะ
ครับ
ไม่สวดเลยยังไงเจ้าต้องมาถ้าเจ้าไม่มานี่พวกคอยสวดก็ได้อย่างนี้ก็มีนะบางทีบางครั้ง
รอกัน
ถ้าไม่ยอมมาร่วมประชุมปฏิโมกข์บางวัดเนี่ยโอ้โหแบบเอาบทโหดเลยไล่ทันทีเลยไม่ออกไปหรือไล่ทันทีเลยแล้วได้จะกลับมาอยู่ที่นี่อีกนะ
ครับ
อย่างนี้เลยนะผมเคยเห็น
ครับจริงครับ
วิสุทธิมัคคารามที่อุดรครับหลวงพ่อสมคิดที่วัดป่าวิสุทธิมัคคาราม พระจำนวนที่อยู่จำนวนในวัดพากันไปดึงไปลากกระชากพระรูปนั้นออกมาเลย เก็บของเก็บอะไรขึ้นรถออกจากวัดไปเดี๋ยวนี้เลยไปงี้เลยนะนี่โหดมาก โหดมากที่วิสุทธิมรรคารามอุดร นี่ผมไปเห็นมากับตาผมเลย ปาติโมกข์ นอกพรรษาอย่างนี้แหละ ทีนี้เรื่องสังฆกรรมนี่ ถ้าเรา รู้เรื่องและศรัทธาเรื่องปาติโมกข์เนี่ยเราเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันรักษาพระศาสนา เป็นวิธีการรักษาพระศาสนาในสังฆกรรมในรูปแบบของสังฆกรรม ทีนี้มาพูดถึงสังฆกรรมประเภทปริวาส มีบัญญัติคล้ายๆกัน แต่ เขามีบอกไว้ลักษณะในรูปแบบกฎกติกาต่างกันนิดนึงเช่น เริ่มปริวาสเนี่ย แค่5รูปก็ได้
ครับ
พอเลยขึ้นไปนั้นต้อง1รูปก็ได้2รูปก็ได้ ปริวาสแต่ว่าตอนสวดต้อง5แต่ว่าอยู่รักษาวัดให้พระปริวาส1 2รูปก็ได้ แต่1ใครจะอยู่แค่1ราตรี2ราตรีก็ได้เท่าอาบัตินั้นไม่ได้ปิดบัง ถ้าปิดบังแล้วเนี่ย คุณปิดบังมากี่ราตรีต้องอยู่เท่านั้น แต่จะเป็นประเภทปริวาสสุทันตปริวาสหรือเป็นแบบ ปฏิกัสนาหรือเป็นแบบ ใดแบบหนึ่งเป็นปริวาสแบบไหนที่จะต้องนับปริวาสให้มันครบตามที่คุณปิดบังมา อันนี้พูดถึงปริวาสถ้า6ถ้าว่าขึ้นมานัดขึ้นไปเนี่ยต้อง6รูปห้ามหนีออกจากอาวาสเด็ดขาด5รูป6รูปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยต้องอยู่ตรงนั้นตลอดอยู่ในพื้นที่เขตรักษา วัดของปริวาสตลอดห้ามไปไหน ถ้าไปแล้วก็ ถ้าจะไปเนี่ย ไปได้ไหมเก็บวัดแต่การเก็บวัดเนี่ยผู้รู้ทั้งหลายบอกว่าอย่าเลย อย่าเลยละถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าเก็บวัดเลยถ้าจะเก็บวัดให้ถือเหตุ6อย่างของอุโบสถนี้ ถ้าจะเก็บวัด แต่ว่า ปริวาสใกล้เมืองอ่ะโอ้อันนี้มันเสี่ยงมากเสี่ยงมาก
อันตราย
เสี่ยงมากมากเลยผมว่ามันเสี่ยงมากๆปริวาสใกล้บ้านใกล้เมืองเนี่ยผมว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปจัดเลย มันลำบาก ลำบากพระอาจารย์กรรมที่จะต้องดูแลรักษาให้ ลำบากมากๆทีนี้เมื่อขึ้นมานัดจะต้องพระ6รูปไม่ขาด ขึ้นไปแล้วก็ ต้อง6 7ราตรีขึ้นไปถ้า3 4ไม่ได้ตั้ง5 6 7ขึ้นไป มานัดอ่ะ แล้ววันออกก็ต้อง20 21เผื่อไว้สักหน่อยนึง25 26ไปเผื่อไว้ อันนี้ ถึงเวลาบอกวัดเนี่ยเกิดพระในวัดเนี่ยมีอยู่อาจารย์กรรมมีอยู่20 30รูปเนี่ย ถึงเวลาบอกวัดเนี่ย รูปใดรูปหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะ ต้องมาให้ครบเลยอาจารย์กรรม แม้แต่ลูกกรรมที่จะต้องบอกวัด ป่วยอยู่ก็ต้องลากกันมาบอกวัด ป่วยอยู่ก็ต้องเอาประคองกันมานั่งบอกวัดด้วยกันอาจารย์กรรมรูปใดรูปหนึ่งป่วยก็ต้องมานั่งให้กันบอกวัด นี่คือเรื่องพุทธบัญญัติสังฆกรรมสังฆกรรมสังฆกรรม แต่เรื่องกฐินเนี่ย มันยัง คลุมเครือกันอยู่ รูปสองรูปสามรูปห้ารูป10รูปมันยังคลุมเครือกันอยู่เราก็ฟังทั้งสองฝ่ายแหละรูปหนึ่งก็รับได้ บางที่ก็ ถกกันไปถกกันมาต้อง4รูป5รูปขึ้นไปถึงรับได้เราก็อยู่ในระหว่างวิเคราะห์อยู่เหมือนกันเราก็ไม่ตัดสินว่าเราได้อ่านมาถูกเขาอ่านมาถูกแต่เราก็ใช้หลักของ ปกรณ์รจนาอรรถกถา ศึกษาดูก่อน เราก็ยังไม่ได้ตัดสินว่าฝ่ายนี้ถูกฝ่ายนี้ผิดฝ่ายนี้ผิดฝ่ายนี้ถูกเราก็ไม่อยากจะไม่อยากพูด คือฟังหูไว้หูแล้วก็ศึกษาไปอย่างไหนที่มันทำให้เรางานเราเนี่ยมันเป็นไปได้และดูดีเราก็เอานั้นแหละ เช่น5รูป6รูป ถึงเป็นวัดไม่มีทะเบียนเป็นวัดที่ไม่ถึงจะเป็นที่พักสงฆ์ก็สามารถรับได้แต่ให้มีขอให้มีคณะสงฆ์ในร่วมประชุมสังฆกรรมสวดและอุปโลกให้ แล้วก็ ประเภทเขตของสีมาเนี่ย พัทธสีมาสัตตพันตลสีมาหรืออุปเขตสีมา สามอย่างนี้สามารถใช้ทำสังฆกรรมได้แต่ต้องให้ถูกต้องตามวิธีการรูปแบบของวิธี อุปเขตสีมา น่านน้ำลานน้ำต้องกว้างประมาณเท่าไหร่เขามีบอกไว้หมดแหละไปเรียนก็คงจะรู้ ถ้า คนอายุปันนี้ไปวักน้ำอะไรมันถึงก็ยังใช้ไม่ได้ แต่เขาบอกว่าต้องเป็น ดั้งเดิมของน่านน้ำนั้นต้องเป็นน่านน้ำที่ธรรมชาติจริงๆไม่ใช่ขุดสระขุดบึงขุดบ่อคลองขึ้นมาแล้วก็ทำ อุปเขตสีมาอันนี้เขาว่าไม่ได้เลย ต้องเป็นน่านน้ำธรรมชาติ แล้วก็ สัตตพันธลสีมา วัดป่าที่ห่างจากบ้าน ประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยเราเทียบมาตราส่วนของช่างเขาเนี่ยประมาณ 200-300 เมตรประมาณนี้มั้งห่างจากหมู่บ้านเคยอ่านไหมจันเกต ประมาณ300หรือ500 เมตรเนี่ยผมชักจะจำไม่แม่นแล้วตรงนี้ต้องขออภัยห่างจากบ้านนะ ให้วัดในห่างจากบ้าน หรือเขาเรียกเลทุบาท หรืออะไรผมก็จำไม่ได้ตรงนี้ต้องไปทวนใหม่ เพราะว่า ต้องเป็นสีมาป่าสีมาน่านน้ำหรือสีมาพัทธสีมาส่วนมากเขาจะนิยมใช้พัทธสีมานี่แหละที่ผูกสีมาแล้วตัดหวายลูกนิมิตแล้วนี่แหละส่วนมาก แต่อุปเขตสีมาเนี่ย มีคนใช้แต่มันใช้ไม่ถูกมีวัดหนึ่ง เขตหนองบัวแดงที่ผมไปอยู่ สระเขาขูดแล้วผมลองเอาหลวงตารูปหนึ่งหรือผมนี่แหละลองไปวักน้ำดูยื่นมือลงไป ถึงเนี่ยแบบเนี้ย ใช้ไม่ได้ครับ ถึงเลย ต้องให้คนอายุปานกลางเนี่ยวักน้ำลงไปพอกำลังแขนสุดเนี่ยถ้าไม่ถึงอ่ะทางนู้นทางนี้เท่าเหมือนกันเนี่ยใช้ได้แต่ต้องเป็นนั่นน้ำที่เป็นธรรมชาติอีกแล้วประเภทขุดเอาก็ไม่ได้ ไม่มีบทอนุโลม เขาบวชพระด้วยนะโอ้ย ไอเราก็ไปเห็นแล้ว ยังไง อันนี้เกี่ยวกับสังฆกรรมทั้งหลายทั้งปวงแต่ละประเภท ให้พระเราตระหนักและก็ไปอ่านทวนบ่อยๆเพื่อจะได้มาพูดคุยสู่กันฟังว่าสังฆกรรมหรือธรรมวินัยนี้เท่านั้นที่จะทำให้ศาสนามีอายุยืนยาวอย่างอื่นนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่ได้รับรองว่าพระทรงอภิญญาสมาบัติมีอิทธิฤทธิ์มากทำให้ศาสนาอยู่ เจริญรุ่งเรืองก็ยังไม่ได้กล่าวนะยังไม่ได้ตัดนะแต่มันก็มีประโยชน์อยู่นั่นแหละถ้าเราฉลาดใช้ พระมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์มี ฤทธิ์เดชเหาะเหินอากาศเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเราจะฉลาดใช้ยังไงอันนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้เน้นพระพุทธเจ้าเน้นแบบภิกษุ ครองธรรมและเอา ธรรมวินัยไว้เป็นหลักหัวใจของศาสนา รักษาและปฏิบัติ เอาไว้มีสังฆกรรมเป็นต้นและวินัยกรรมต่างๆเช่นรักษาผ้าครองบิณฑบาตเลี้ยงชีพหรือกิจวัตรอันใดที่มันเกี่ยวกับธรรมวินัยที่จะทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรือง กิจวัตรเหล่านั้นสำคัญมากอย่ามองข้าม แม้แต่การเจริญภาวนาการศึกษาเราเรียน คันธธุระวิปัสสนาธุระเนี่ยนี่ก็อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่จะทำให้พระมีสติปัญญามีอาวุธวิเศษในการทำงานมีเครื่องมือทำงาน เผยแผ่ศาสนา แม้แต่การรักษาศรัทธาชาวบ้านเนี่ย ก็ทำให้ศาสนาเจริญ โดยเฉพาะพระสัชชิตัวอย่างต้นฉบับแค่ความสำรวมเนี่ย สำรวมรักษาอินทรีย์ให้น่าศรัทธาเลื่อมใสเนี่ยยังทำให้ศาสนาเจริญได้ในใจคน เพราะฉะนั้นธรรมวินัยกิจพรหมจรรย์อันใดแม้เล็กน้อยอย่ามองข้ามให้ช่วยกันรักษาไว้และประพฤติปฏิบัติเป็นเครื่องอยู่พรหมจรรย์ของตัวเองสืบต่อไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและถาวรมั่นคงของศาสนาเราสืบต่อไปเพราะตอนนี้ศาสนาอิสลามเขาลุกคืบ เพิ่ม เรารู้ว่ามันเพิ่มขึ้นมาเพราะอะไร เรารู้แต่เราไม่พูดไป มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเขาเป็นระบบการปกครองและการเผยแผ่ของเขาเราไม่อยากพูดไปมันก็บาดหมางบาดใจใครถ้าพูดพวกนี้ไปพูดไม่ได้เคยรู้เห็นรู้แล้วก็คือให้รู้กันเฉพาะ คนที่รู้กันคนที่เรียนรู้มาแล้วก็รู้กันแค่นี้พอเราก็ไม่ต้องพูดไปเดี๋ยวหาเราเนี่ยพาดพิงศาสนาเขาอีกไม่ได้ นะสำหรับวันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดซึ่งธรรมวินัยเกี่ยวกับสังฆกรรมประเภทสังฆกรรม เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อายุของพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปยืนยาวได้ตามที่เราได้รับ การพยากรณ์และได้ยินได้ฟังกันมาว่าศาสนาจะยืนยาวต่อไปได้เพราะภิกษุรักษาธรรมวินัยอันเป็นรากแก้วเป็นหัวใจของพระศาสนานั่นเองคือธรรมวินัยเป็นรากแก้วของต้นไม้ ธรรมวินัยเป็นรากแก้วของพระศาสนา ให้เข้าใจตามนี้แล้วก็ให้มองเห็นภาพนั้นเพื่อความลึกซึ้งและเพื่อความศรัทธาอย่างตั้งมั่นสืบต่อไปสำหรับช่วงนี้ขอเอวังขออนุโมทนาสาธุการขอเอวังในเวลานี้เพียงแค่นี้ สาธุ
สาธุ